สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ก็งวดนี้ลุงเนียงก็ให้แตกบนแตกล่างอีกครั้งนะครับ แล้วก็เข้าตัวเน้นด้วยนะครับ ที่ลุงเนียงเน้นให้นะครับ ตัวเน้นให้นะครับ ก็ให้ท่านไปดูไปชม คลิปย้อนหลังดูได้นะครับ ไม่ใช่ว่า เอ้ย พอหวยออกแล้วเอามาแล้วเข้านะครับ ลุงเนียงขอรับประกันว่าคนอย่างลุงเนียงไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นนะครับ เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะครับ ลุงเนียงทำคลิปสำหรับสูตรหวยมานี้ก็ 1 ปีแล้วนะครับ ก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้ดุลยพินิจของท่านนะครับ พิจารณาดูนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นก็ลุงเนียงก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ติดตามลุงเนียงแล้วก็เชื่อลุงเนียงแล้วก็นำไปลงทุนนะครับ ก็ยังไงยังไงก็ได้ตังค์อย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับ ด้วยความจริงใจนะครับ บางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่า อยากจะให้ค่าครูค่ากระดาษปากกานะครับ ลุงเนียงขอบอกว่าไม่ต้องมาให้ผมหรอกครับ เพราะเวลาท่านซื้อหวยที่ลุงเนียงให้ไปมันไม่เข้ามันไม่ถูก เงินของท่านก็เสีย เงินของท่านก็หลุดหายไปนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ได้ก็ขอให้เป็นของท่าน เสียก็ขอให้เป็นของท่านนะครับ แต่ลุงเนียงก็ อยากให้ท่านผู้ชม ถ้าเป็นไปได้อยากให้ท่านผู้ชมนั้น ถูกทุกๆงวดนะครับถูกทุกๆงวดให้ร่ำให้รวยไปเลยนะครับ งวดนี้ ลุงเนียง ให้ โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้าย วิ่ง0แล้วก็1นะครับวิ่ง0แล้วก็1นะครับ จับคู่ให้ก็คือ30 60 90แล้วก็01แล้วก็316191นะครับ เน้น นะครับเน้น60 90แล้วก็01นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ หวยออกข้างบน6 9 0นะครับ ข้างล่างออก60นะครับ ก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะ ได้ตังค์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเชื่อว่า คนที่ติดตามลุงเนียงจริงๆนะครับ คงจะถูกนะครับ แต่คนที่ เข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะครับ ก็ บางคนก็เข้ามา กระแนะกระแหนลุงเนียงบ้างนะครับบางคนเข้ามาให้กำลังใจบ้างนะครับ ก็ยังไงก็ลุงเนียงก็ขอขอบคุณนะครับ ถึงแม้ว่าเข้ามาแล้วจะคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีก็ลุงเนียงก็ขอบคุณที่ ให้ความสนใจและเข้ามาดูคลิปของลุงเนียงนะครับ สำหรับงวดนี้ลุงเนียง ก็ ให้ท่านผู้ชมไป นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มาดูว่าที่ลุงเนียงให้เข้านั้นมีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายนั้นเข้าเต็มๆนะครับก็เน้นให้60แล้วก็90นะครับ แล้วก็มีอีกนะครับสำหรับสรุป2ตัว สรุป2ตัวบนนะครับ สรุป2ตัวบนก็เข้านะครับมาดูว่าลุงเนียงสรุปให้แล้วยังไงนะครับ สรุป2ตัวบนก็วิ่ง0แล้วก็1เหมือนกันนะครับจับคู่ให้06 04 09แล้วก็05ก็ให้กลับด้วย มันก็มาเข้าทั้งล่างทั้งข้างบนนะครับ06แล้วก็09นะครับแต่นี่เป็นสรุปบนนะครับที่ลุงเนียงให้ไปนะครับ แต่บังเอิญมันเป็นผลพลอยได้ก็คือมันไปเข้าข้างล่างด้วยนะครับ ทีนี้ มาดู สรุปบนแล้วนะครับสรุปบนนั้น อันนี้ก็ไปดูเทปย้อนหลังได้นะครับ ก็ ลุงเนียงไม่โมเมนะครับว่าเอ้ยหวยออกแล้วเอา มาบอกว่าหวย เข้า หวยไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ติดตามจริงๆนะครับ หากว่าท่านติดตามลุงเนียงจริงๆท่านจะต้องรู้นะครับว่าลุงเนียงนั้นให้จริงนะครับ เข้าก็เข้าจริงหลุดก็หลุดจริงนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการแต่งเรื่องนะครับ ทีนี้มาดู แล้วก็สรุปล่างก็เข้าอีกนะครับมาดูสรุปล่างนี่เห็นนะครับ นี้เป็นสรุปล่างนะครับ ลุงเนียงได้ สรุปให้ท่านผู้ชมไปก็มีหลัก10บน3สูตร หลัก10ล่าง3สูตรหลักหน่วยล่าง3สูตรนะครับสรุปออกมาแล้วนะครับหลัก10ได้ เด่น6นะครับ หลักหน่วยเด่น9นะครับแต่ก็มี0มี5มี6มี7มี8นะครับ ก็จับคู่ออกมา ก็ได้6 9 6 0 6 5 6 7 6 8นะครับแล้วก็19 39 49 59 79นะครับ แต่ ลุงเนียงเน้นถูกตัวอีกนะครับสำหรับตัวล่างนะครับเน้นที่60แล้วก็69แล้วก็19นะครับ3หางเท่านั้นนะครับ ก็ ปรากฏว่างวดนี้ ถูกทั้งสรุปบนสรุปล่างแล้วก็โค้งสุดท้ายที่ลุงเนียงได้ตัดเลขเหลือน้อยตัวแล้วนะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชมอาจจะว่าเลขหลายตัวนะครับเลขหลายตัวเลขหลายตัวแต่ลุงเนียงเน้นให้3คู่นะครับดูให้ชัดๆนะครับ3คู่ แล้วก็ สรุปบน ก็หลายตัวแต่ลุงเนียงเน้นให้4คู่นะครับ คือ06 04 09 05นะครับ แล้วก็ สรุปโค้งสุดท้าย ตัวเลขก็มีแค่นี้แหละครับ เยอะเหรอครับแค่นี้ ไม่เยอะนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ6หาง7หาง7คู่นะครับ ก็ ลุงเนียงก็ไม่ได้ให้ซื้อหมดนะครับ ก็ลุงเนียงเน้นให้3คู่นะครับส่วนคู่อื่น ท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ไปจัดเอาเองนะครับแต่ลุงเนียงชอบ60 90แล้วก็01นะครับก็ถึงได้เน้นให้ท่านผู้ชมไปนะครับ เอาละครับ งวดนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะอิ่มหนำสำราญนะครับ ลุงเนียงก็ดีใจด้วยนะครับ ก็เสียใจด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ถูกนะครับ ก็ขอให้ติดตามลุงเนียงต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ